2 วิธีกับการใส่เลขหน้าใน Excel 2019 ทำยังไงนั้น ไปดู ก่อนอื่นเลยเราก็ทำฟอร์มไว้ก่อนเลยนะคะ คุณครูกุ้งก็มีรายชื่อใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราทำฟอร์มแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่เลขหน้ากันค่ะ วิธีที่1นะคะ เป็นการใส่เลขหน้าแบบปกตินะคะ ก็คือโดยการเริ่มจากหน้า1นั่นเองค่ะ เราก็มาที่ Page Layout ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ลูกศรเล็กๆตรงนี้ค่ะ ก็จะมาที่ Page Setup นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ Header and Footer นะคะ ตรงนี้เขาก็จะให้ใส่หัวกระดาษหรือท้ายกระดาษนั่นเองค่ะ เราก็มาเลือกที่หัวกระดาษนะคะ Custom Header ค่ะ ก็จะมีให้แบ่งเป็น3ช่องนะคะ เราก็สามารถเลือกนะคะ ว่าเราจะใส่ช่องไหนนะคะ คุณครูกุ้งขอเลือกเป็นด้านขวาสุดละกันค่ะ ใครอยากจะใส่ตัวหนังสือลงไปด้วยก็ใส่ได้นะคะ หรือใครจะไม่ใส่ตัวหนังสือใส่ตัวเลขอย่างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูกุ้งขอสมมุติใส่คำว่าหน้าลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ตัว and วงเล็บเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ page แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมปิดนะคะ แล้วก็กดโอเค เขาก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะว่าหน้า1แบบนี้ค่ะ แล้วก็กดโอเค ถ้าเราอยากดูตัวอย่างนะคะ เราก็สามารถมาคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ Page Layout ค่ะ เขาก็จะขึ้นตรงนี้มาให้นะคะ และเราก็ทำการเปลี่ยนขนาดได้นะคะ ให้เป็นขนาด 16 แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะคะ เป็นไทยสารบัญแล้วกันค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนเลขหน้ามาให้แล้วนะคะ เป็นหน้า1นะคะ หน้า2อย่างนี้เป็นต้นค่ะ และหน้า3นะคะ ถ้าอยากแก้ไขนะคะ ก็ให้ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยค่ะ สมมติว่าอยากจะใส่เป็นเลขหน้าแล้วก็ slash ด้วยหน้าทั้งหมดนะคะ คุณครูกุ้งขออนุญาตลบคำว่าหน้าออกนะคะ แล้วก็มาใส่ที่ slash ด้านหลังค่ะ แล้วก็ and วงเล็บเหลี่ยม P A G E S แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมปิดคลิกออกเลยค่ะ 1 ครั้งค่ะ ก็จะเป็นเลขหน้าแล้วก็ทับด้วยจำนวนหน้าทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 20 หน้าแล้วกันค่ะ พอไล่ลงมาก็เป็น 2/20 นะคะ แล้วก็ 3/20 ค่ะ อยากให้เป็นหน้าปกตินะคะ เราก็มาที่ normal ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่2นะคะ เป็นการใส่เลขหน้าแบบกำหนดเองนั่นเองค่ะ เราต้องการให้หน้านี้ไม่ใช่เป็นหน้า1นะคะ เราอยากจะกำหนดเองว่าให้เริ่มจากหน้านี้เป็นหน้าที่ 11 นะคะ ก็ให้มาที่ Page Layout เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาที่ลูกศรเล็กๆนะคะ ไปที่ Header and Footer เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาที่ Custom Header นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ เราจะลบด้านหลังนะคะ เราอยากจะเริ่มต้นเป็นหน้าที่ 11 นะคะ เราก็เป็นบวก 10 นั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ตัว and ข้างหลังด้วยค่ะ แล้วก็กดโอเค เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ 11 ให้นะคะ ใครอยากจะใส่คำว่าหน้า เราก็สามารถเพิ่มตรงนี้คำว่าหน้าให้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดโอเค ตรงนี้เป็นหน้า 20 ถ้าเป็นหน้า 20 แสดงว่าตัว and ข้างหลังมันหายไปนั่นเองค่ะ เราต้องไปทำการแก้ไขนะคะ ไปที่ Custom Header เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ ตัว and ข้างหลังมันหายไป เราต้องเติมตัว and ข้างหลังเลข 10 ด้วยนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นหน้า 11 ให้ค่ะ แล้วก็กดโอเค จากนั้นลองกด Ctrl P ดูนะคะ หน้าสั่งปริ้นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้นหน้า 11 มาให้ หน้า 12 13 14 15 16 อย่างนี้เป็นต้นค่ะ เดี๋ยววันนี้จะแถมตรงนี้ให้ด้วยนะคะ คุณครูกุ้งใส่หัวกระดาษแค่ด้านบนอันเดียวนะคะ แต่ว่าทุกหน้าตรงนี้มีหัวกระดาษให้ทุกแผ่นเลย ทำยังไงนั้น มาดูวิธีกันค่ะ ให้ไปที่คำว่า Print Title ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ ให้มาเลือกแถวด้านบนค่ะ คลิกที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกแถวนะคะที่เราต้องการให้เหมือนกันทุกหน้าค่ะ เราก็ทำการคลุมตั้งแต่แถวที่ 1 จนถึงแถวที่ 7 นะคะ แล้วก็กดลูกศรลง เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ แล้วลองกด Ctrl P แล้วก็กดลูกศรดูนะคะ เห็นไหมคะ ทุกหน้าก็จะเป็นหัวกระดาษเหมือนกันทุกหน้าเลย โดยเราไม่ต้องไปนั่งใส่หัวกระดาษเองใหม่ทุกหน้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 2 วิธีการใส่เลขหน้า แบบหน้าปกติและแบบกำหนดเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ